นี่ ขวดได้บ่
เป็นจั่งใดแหน่ยาหม่อง
ยาหม่องดี เฮ็ดเอง
กลิ่น
สูตรสมุนไพร กลิ่นนี่สิเป็นกลิ่นสาวหลงอ่อนๆ นะ กลิ่นละมุนนิดๆ สิบ่หอมดอก เพราะว่ามันเป็นยาหม่องไว้สำหรับนวด รีด กัวซา ถามว่าคือบ่เฮ็ดแบบร้อน คือบ่เฮ็ดแบบเย็นไปเลย ขณะที่เฮารีด เฮานวดให้ลูกค้าอยู่ ถ้าเฮาใส่ยาหม่องแบบร้อนแบบเย็น ตัวเฮาเองนั่นล่ะ สิแสบตา แสบมือ แสบศอก กว่าสินวดลูกค้าแล้ว นี่เป็นวันเป็นคนผู้หนึ่งที่แพ้ยาหม่อง พอใส่แล้วมันสิเป็นแบบมือลอก มือลอก ศอกลอก ก็เลยคิดว่าถ้าเฮ็ดยาหม่องเองได้ ถ้าได้ไปเรียนผู้ช่วยแพทย์แผนไทยแล้ว ได้มาปรับ ที่สิเฮ็ดยาหม่องมาใช้เองได้เนี่ย ก็สิเฮ็ด ก็เลยเฮ็ด ก็จั่งว่าเฮ็ดนี่แหละ มันดีตรงหนึ่งคือบ่เย็นแฮง เย็นละมุนละมุน นวดแล้ว เดี๋ยวมันสิเย็นขึ้นมานำก้น พอลูกค้า เฮานวดครบชั่วโมงแล้ว หรือว่าเฮารีดให้ลูกค้าแล้ว เฮาไปนวดหม่องอื่นต่อ หม่องนี้เฮาทายาหม่องรีดแล้ว ศอกเฮามันก็สิบ่เย็นบ่แสบ แต่ความเย็นของลูกค้าสิเย็นมานำก้นเด้ เฮาไปนวดหม่องอื่นก็ไปต่อเลย หรือว่านวดเอ็กแบ็กครบชั่วโมงแล้ว พอลูกค้าลุกขึ้นแต่งตัวแล้ว ความเย็นน่ะสิตามมา ขณะที่เฮานวดสิบ่มีความเย็นเข้ามารบกวนสายตาเฮาแบบแสบตาหรือว่าแสบศอกใดๆ เลย จั่งว่าคิดอันนี้ขึ้นมา สีนี่สิเป็นสีธรรมชาติ สีของสาวหลง สาวหลงนี่สกัดจากใบมัน สกัดจากใบ เอาใบสาวหลงกับน้ำมันมะกอกมาสกัด มันจะเข้มข้นมากเลย จะเป็นสีนี้ พอใส่ยาหม่องมาก็สิเป็นสีนี้ บ่ขาว บ่เหลือง บ่เข้ม บ่อ่อนเกินไป เขาเอิ้นว่าละมุนละม่อม
ก็สิมีตะกอนแหน่จักหน่อย
จ้ะ สิมีตะกอนจากนี่แหละ สาวหลง เพราะว่าบดละเอียดแล้วก็มาคั้น เจียวใส่กับน้ำมันมะกอกที่บ่มีกลิ่น ก็สิเอามาผสมกับยาหม่องได้ ช่วงนี้ลูกค้าก็สั่งมาหลาย ก็บ่ทันได้เฮ็ดว่าเฮ็ดขาย แต่ว่า FC เพิ่นถามเข้ามาว่าใช้ยาหม่องหยัง คือเห็นใช้แบบบ่มีสติกเกอร์ ก็เลยบอกเพิ่นว่าใช้ยาหม่องของเจ้าของที่เฮ็ดมาเอง สำหรับการรีดเส้น นวดรีด แล้วก็กัวซาโดยเฉพาะ เพิ่นก็เลยสนใจ เพิ่นก็เลยสอบถามเข้ามาหลังไมค์กันหลาย ก็ขอขอบคุณ FC ที่สนับสนุนเป็นอีกช่องทางหนึ่ง แต่ว่าอาจสิว่าคือบ่ไปเฮ็ดสติกเกอร์มา ก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะ เพราะว่า ก็เฮ็ดใช้ไปก่อน ผู้ใดอยากมาแบ่งปันหรือว่าอยากเอาไปลองเบิ่งก็สอบถามเข้ามาได้ แอดไลน์เข้ามาได้ ก็ต้องลองเนาะว่ามันดีบ่ดี แต่ว่ามันใช้เองแหละ เยี่ยม